ที่ป่าชายเลนริมทะเลจังหวัดสมุทรสงครามนะมีต้นแสมขึ้นอยู่เยอะ แล้วก็ตามป่าแสมนี่ก็จะมีปูชนิดหนึ่งครับ ชอบอาศัยอยู่ แล้วมันก็จะพากันไต่ขึ้นมาอยู่ตามกิ่งแสมให้ยั้วเยี้ยไปหมด ต่อเมื่อถึงเวลาน้ำลงมันถึงจะไต่ลงมาหากินอาหารบนเลนโคนต้นแสม พอน้ำขึ้นก็ไต่ขึ้นไปใหม่ ทำอยู่อย่างเนี้ยเป็นประจำเขาเรียกปูแสม แล้วป่าชายเลนเกือบทุกแห่ง ก็จะมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งคู่กับปูแสม สัตว์ที่ว่านี้ก็คือลิงครับ และเพราะมันชอบอาศัยอยู่ตามต้นแสมคนก็เลยเรียกมันว่าลิงแสมเหมือนกัน ปูแสมกับลิงแสมนี่เป็นศัตรูต่อกัน เพราะลิงแสมนี่ชอบจับปูแสมกินเป็นอาหาร ปัจจุบันนี้ป่าชายเลนถูกคนทำลายจนเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ ก็พลอยให้ปูแสมกับลิงแสมนี่ลดน้อยถอยลงไปด้วย เมื่อ30 ปีก่อนนี้ ยายหวนแกยังเป็นสาว อายุ20ต้นๆเนี่ย บ้านอยู่ริมทะเล พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็มีรกรากอยู่ที่นั่นอาชีพคนอยู่ใกล้ทะเลมันก็หนีไม่พ้นแล้วครับ จะต้องนำเอาทรัพยากรจากทะเลมากินเป็นอาหาร นอกจากกินแล้ว ก็ทำเป็นสินค้าขายให้กับคนที่อยู่ไกลทะเล อย่างเช่นพวกผู้ชายก็ออกหาเรือ ออกเรือหาปลาหาหอยหาปูเอามาขาย ที่มีทุนรอนมากสักหน่อยก็มีเรือตังเกเรือฉลอม สำหรับออกไปจับปลาทะเลน้ำลึก ออกห่างฝั่งไปได้ไกลๆส่วนพวกผู้หญิงก็ทำงานเบาๆบนบก เช่นว่ารับจ้างคัดปลาเลือกปลาเอาปลามาทำปลาเค็ม ตากปลา ก็แล้วแต่จะมีปลาชนิดไหนที่เหมาะสำหรับทำเป็นปลาอะไร ก็เป็นปลาที่พวกผู้ชายเขาไปหามาได้นั่นแหละ แกก็เอามาทำต่อ ครอบครัวยายหวนเนี่ยมีกันอยู่3 คนแม่ลูก แม่ยายหวนชื่อยายหอ แกตายเสียด้วยโรคท้องร่วงตั้งแต่ยายหวนเริ่มจะโตเป็นสาว ก็เลยเหลือกันเพียง2 คนคือยายหวนกับพ่อ พ่อยายหวนนี่เป็นคนเรือตังเก ทำหน้าที่เป็นจุมโพ่หรือว่าพ่อครัวประจำเรือ เพราะว่ามีฝีมือในการทำกับข้าว พอใช้ได้ ส่วนตัวยายหวนนี่ก็มีเรือเล็กๆอยู่ลำหนึ่ง พายออกไปตามป่าแสม ก็ไปจับปูแสมที่ไต่อยู่ตามกิ่งต้นแสมเนี่ยเอามาทำปูเค็ม ดองปูได้มากๆก็จะมีพ่อค้ามาซื้อถึงบ้านแล้วก็เอาไปขายอีกต่อหนึ่ง เป็นอาชีพที่ยายหวนเลี้ยงตัวได้ตลอดมา การดองปูเค็มนี่ยายหวนจะเอาเกลือเม็ดมาใส่ปี๊บ ต้มจนเกลือละลายแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น พอน้ำเกลือเย็นดีแล้วแกก็จะเทน้ำเกลือน่ะใส่ในถังไม้ ขนาดใหญ่ ปากถังกว้างขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักเมตรเศษๆนั่นแหละ จากนั้นแกก็เอาปูแสมที่ขังในน้ำจืดเอาไว้ ที่ขังน้ำจืดเอาไว้ก็เพื่อให้มันคายโคลนเลนหรือว่าเศษใบไม้ที่มันกินเข้าไปออกมาให้หมด จากนั้นแกก็เอาปูเนี่ยเทใส่ลงไปในน้ำเกลือที่เตรียมไว้ในถัง ทั้งๆที่ปูนั้นยังไม่ตาย น้ำเกลือก็จะซึมเข้าไปในตัวปู แม้ว่าปูเนี่ยมันจะเคยอยู่ในน้ำทะเลซึ่งเค็มแต่ก็ไม่เค็มเท่ากับน้ำเกลือต้ม ความเค็มของน้ำเกลือนี่มันจะกัดเยื่อหุ้มตาของมันนี่ให้ได้รับความเจ็บแสบทรมาน แม้ว่าจะพยายามใช้ก้ามของมันเช็ดยังไงมันก็ไม่หายเจ็บหายแสบ แล้วในที่สุดมันก็ต้องตายลงไปหมดทุกตัว เมื่อปูตายเนี่ยเนื้อของมันก็จะไม่เน่าเพราะความเค็มของเกลือนี่รักษาเนื้อของมันไว้ แล้วเนื้อของมันก็จะไม่เละ แต่ถ้าปูตัวไหนตายไปก่อนที่จะถูกเทลงไปในถังน้ำเกลือ เนื้อมันจะเหลวแล้วก็หดตัวลงไป คนไม่ชอบกินเพราะว่าเนื้อมันจะโพรก เขาเรียกปูที่มีลักษณะที่ว่าเนี่ยว่าปูโพรกเพราะนอกจากเนื้อมันจะโพรกแล้ว ก็ยังมีกลิ่นเหมือนปลาเค็มที่ แบบที่เอาปลาตายแล้วมาทำเนี่ยที่เขาเรียกปลาลุ่มเนื้อเนี่ยว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่จะดองปูทำปูเค็ม ถ้าหากว่าเจอปูตายถ้าตัวเล็กๆก็เลือกหยิบโยนทิ้งไป แต่ถ้าเป็นปูตัวใหญ่เสียดายก็เอาลงดองปนกับปูเป็นๆยายหวนดองปูเค็มขายตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่นๆจนกระทั่งอายุแก่เฒ่าลงก็ไม่เคยเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น ก็ทำปูโดยวิธีเนี้ยไม่รู้จะกี่หมื่นตัวแล้ว ใครๆก็รู้จักยายหวน ใครจะซื้อปูดองเค็มไปขายก็จะตรงมาที่บ้านยายหวนเพราะว่าแกจะดองปูไว้ไม่ได้ขาดอะแกดองเป็นรุ่นรุ่นไป ไอ้ที่ดองได้ที่แล้วก็ขายไปที่ดองใหม่ก็เก็บไว้จนกว่าจะได้ที่ แกก็มีปูเค็มขายทุกวัน เรียกว่าใครต้องการจะซื้อมาที่บ้านยายหวนไม่ผิดหวังอะว่างั้นเถอะ ยายหวนดองปูเค็มขายจนพอมีเงินมีทองเลี้ยงตัวได้ไม่ขัดสน แกต้องหาเลี้ยงตัวเองเพราะว่าแกไม่มีคู่ครองเป็นครอบครัว ไม่ใช่ว่าหน้าตาแกจะขี้ริ้วขี้เรจนผู้ชายไม่มอง เมื่อตอนเป็นสาวๆก็มีหนุ่มๆมาจีบมาหาอยู่หลายคนแต่แกก็ไม่สนใจใคร เคยมีคนส่งเถ้าแก่มาสู่ขอกับพ่อของแก พ่อก็อยากจะให้ลูกสาวมีเหย้ามีเรือนไปจะได้หมดห่วง เพราะว่าตัวแกก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน ตอนหลังนี้ก็ลงเรือกับเขาไม่ไหว คนแก่กับความสมบุกสมบันต่อสู้กับคลื่นลมในทะเลเนี่ยมันไม่ถูกกันนะ แต่จนแล้วจนรอดยายหวนก็ไม่สนใจใคร วันเวลาผ่านไปอายุยายหวนก็มากขึ้น กิจการดองปูเค็มก็เจริญขึ้น ก็มีลูกค้าขาประจำมาซื้อปูเค็มไปขายจนแทบจะดองไม่ทัน ยายหวนก็รื้อบ้านเก่าปลูกบ้านใหม่ฝากระดานหลังใหญ่ รวมทั้ง โรงที่มีหลังคาคลุมเป็นที่เก็บถังไม้ดองปูนี่หลังเบ้อเร่อเลย อันที่จริงเนี่ยยายหวนแกออกจะเป็นคนทะเลที่แปลกกว่าใครๆอยู่สักหน่อย แกไม่กินปลาทะเล หอยปูกุ้งทะเลแกก็ไม่กิน อาหารของแกจะเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ ปลาน้ำจืดแกก็กินแต่ปลาสลิดแห้งอย่างเดียว ร่างกายของแกก็เลยขาดธาตุไอโอดีนซึ่งมีอยู่มากในอาหารทะเล แกเริ่มเป็นโรคคันตามเนื้อตามตัวมาตั้งแต่อายุย่างเข้า40พอคันแล้วก็ต้องเกาสิคนเราอะ พอเกาหนักๆจนผิวหนังถลอกมันก็เป็นน้ำเหลือง ก็ทำให้รู้สึกปวดแสบปวดร้อนผิว ใครว่ายาอะไรดีแกก็ไปซื้อเอามาทา แต่ว่าอาการคันที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่หายสักที ผิวหนังที่เป็นน้ำเหลืองแห้งไปแห้งตรงนี้มันก็ไปคันที่อื่นอีก จนกระทั่งผิวหนังแกตกสะเก็ดไปเกือบจะทั่วตัว เงินทองที่หามาได้ไม่ช่วยให้แกได้พบหมอดียาดีพอที่จะรักษาตัวได้เลย แล้วยิ่งไปกว่านั้น แกยังมีอาการของคนเป็นโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษอีกด้วย มือสั่นใจสั่นปวดตา น้ำตานี่คอยจะไหลออกมาอยู่เรื่อย แต่แกก็ไม่ได้ให้แพทย์ปัจจุบันตรวจรักษา อาศัยยากลางบ้านแบบยาสมุนไพร โดยที่ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของโรค ดวงตาของแกก็เริ่มโปนออกมา ในตาแห้งกระพริบตาทีลำบากมันแสบ ตาแกจะโปนออกมา จนเวลานอนหลับนี่หนังตาปิดตาไม่มิดอ่ะ ใครเห็นใครก็เบือนหน้าหนีเด็กๆไม่กล้ามองหน้ายายหวนเพราะกลัวตาของแก แล้วเวลาอยู่ลับหลัง เวลาใครเอ่ยถึงแกก็เรียกแกบอก เรียก ยายหวนตาแหกทั้งนั้นเนี่ย ร่างกายที่เคยอ้วนท้วนแข็งแรงก็ซูบโทรมลงไปเรี่ยวแรงก็อ่อนระโหย จนกระทั่งต้องหยุดรับซื้อปูแสมมาดองทำเป็นปูเค็มเสียระยะหนึ่ง ยายหวนตาแหกแกไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใคร พ่อแกก็ตายไปแล้ว แกอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังใหญ่จ้างใครให้มาอยู่คอยรับใช้ขนาดให้ค่าจ้างแพงๆก็ไม่มีใครมาทำเพราะว่าตาแกโปนน่ากลัว โปนจนกระพริบตาไม่ได้แต่กรอกไปกรอกมา บังเอิญวันหนึ่งหลานชายห่างๆของแก เขารับราชการเป็นทหารเรือยศจ่า อยู่ในกองเสนารักษ์มาเยี่ยม เห็นลักษณะอาการก็รู้ว่ายายหวนเนี่ยป่วยเป็นโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษชนิดตาโปน ก็เลยแนะนำให้แกไปหาแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อจะตรวจรักษาเสีย แต่แกก็ไม่ยอมไป แกกลัวจะต้องเสียเงินค่ารักษาแพงๆ แล้วก็กลัวจะต้องผ่าตัดด้วย หลานชายก็พยายามชี้แจงให้แกเข้าใจว่าแกเป็นโรคอะไร โรคอย่างนี้แพทย์แผนปัจจุบันเขามีวิธีรักษาโดยทางยา ไม่ใช่โรคที่ต้องผ่าตัดอย่างที่แกหวาดกลัวแต่ประการใด เขาก็กล่อมจนแกยอมให้หลานชายพาไปหาหมอที่ตัวจังหวัด โดยซื้อแว่นตากันแดดสีเข้มให้แกสวมใส่ เพื่อไม่ให้ใครมองเห็นดวงตาอันน่ากลัวของแก หมอตรวจดูแล้วก็ส่ายหน้า ก็บอกว่าแกปล่อยให้เป็นโรคมากจนกระทั่งหมดหนทางที่จะรักษาให้ลูกตายุบเข้าที่เดิมได้แล้ว ทำได้ก็เพียงให้ยากินพอบรรเทาความเจ็บปวด แล้วก็ให้ยามาคอยหยอดไม่ให้ตาแห้งเท่านั้น ในบั้นปลายของชีวิต ยายหวนก็ทำบุญทำทานมากเหมือนกัน ใครมาบอกบุญเรี่ยไรไปทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารแกก็ทำไม่ได้ขาด ว่างๆแกก็เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม จนเป็นที่รู้จักของพระเณรในวัด หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดใกล้ๆบ้านก็คุ้นเคยกับแกดี เมื่อหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้ข่าวว่ายายหวนเจ็บป่วย ท่านก็แวะไปเยี่ยมจนถึงบ้านพร้อมกับมัคทายกของวัด เมื่อไปเห็นสังขารอันเสื่อมโทรมซูบผอมจนผิดรูปผิดร่าง ทั้งดวงตาก็ยังกรอกไปกรอกมามองดูแล้วน่ากลัว ท่านก็วิเคราะห์ดูในเรื่องของกรรม ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโรคที่ยายหวนป่วยอยู่เนี่ย แม้จะเป็นโรคที่รักษาได้แต่ก็หายาก เพราะว่าเป็นโรคอันเกิดแต่กรรมที่แกได้ทำไว้เอง ท่านก็เลยได้แต่เทศปลอบใจให้แกคลายทุกข์กังวล หลวงพ่อชี้ให้เห็นว่ายายหวนได้สร้างกรรมไว้มาก แกจับเอาปูแสมมาดองน้ำเกลือ ทั้งที่ปูเป็นๆยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย และกว่ามันจะตายด้วยความเค็มของน้ำเกลือที่แช่ตัวมันอยู่ มันก็ต้องทนทรมานอย่างแสนสาหัส ต้องเจ็บร่างกายปวดลูกตาที่ไม่สามารถจะหลับได้ เพราะว่าตาของมันนั้นยื่นยาวออกมาไม่มีหนังตาปิดเปิดได้เหมือนตาคนแล้วก็สัตว์ชนิดอื่น กรรมนั้นส่งผลให้ยายหวนมาเป็นโรคผิวหนังคันผุพองตาก็ถลนยื่นโปนออกมา จนหลับตาไม่ได้ ใครทำกรรมอย่างไรไว้ผลกรรมก็จะตามสนอง เหมือนเป็นหนี้เขาก็ต้องชดใช้หนี้ให้เขา ถ้าไม่ใช้ให้เขาเขาก็จะต้องตามมาทวง ถ้าทวงแล้วไม่ได้ก็อาจจะถูกทำร้าย หรือว่าถูกฟ้องร้องเพราะว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย ในที่สุดผู้พิพากษาก็จะตัดสินให้ใช้หนี้เขา แต่ว่าในกรรมเนี่ย ไม่มีผู้พิพากษามาตัดสิน ตัวกรรมมันตัดสินให้ต้องรับผลกรรมเอง กรรมนั้นได้สร้างขึ้นแล้ว แล้วกรรมก็ได้ตามมาส่งผลสนองให้แล้ว สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือยายหวนควรจะจุดธูปเทียนขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวร ขอให้กรรมนั้นทุเลาเบาบางลงบ้าง เป็นการกระทำอย่างผู้สำนึกผิด บุญที่ยายหวนสร้างไว้บ้างนั้นไม่สามารถจะมาแก้กรรมได้ทั้งหมด บุญอยู่ส่วนบุญบาปก็อยู่ส่วนบาป เมื่อหลายวันก่อน คุณสุนทร ไป จ่ายตลาดกับแฟนที่ตลาดสดแห่งหนึ่งเพราะว่าแฟนตั้งใจจะทำอาหารไปช่วยเพื่อนบ้านที่เขาจะทำบุญบ้าน นานแล้วที่แกไม่ค่อยมาเดินในตลาดสด ปกติคนในเมืองหลวงสมัยนี้มักจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตกัน เพราะความสะดวก คุณสุนทรเดินผ่านร้านค้าหลายร้าน ทั้งผักทั้งหมูแล้วก็ไก่ จนกระทั่งมาถึงแผงขายปลามองเห็นกะละมังที่เขาใส่ปลาไหลเอาไว้ซึ่งมีจำนวนมากหลายตัวดิ้นพันกันไปมา ก็ทำให้นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่แกได้เคยพบเห็นมาเมื่อสมัยหนุ่มๆแล้วก็ยังจำได้ดีมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ เมื่อประมาณปี 2526 ตอนนั้นแกเพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆยังโสด ระหว่างรองานที่ไปสมัครทิ้งไว้หลายที่ก็เลยนึกอยากจะบวชสัก7 วันเพื่อจะสร้างกุศลให้กับพ่อแม่ ก็ปรึกษากันในครอบครัวว่าจะบวชที่วัดไหนดี แม่ก็ให้ความเห็นว่าอยากให้บวชที่วัดขนอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะแม่สนิทกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่นั่น ซึ่ง คุณ สุนทรก็เห็นดีด้วย เพราะว่าที่วัดแห่งนั้นน่ะแกเคยตามแม่ไปเที่ยวมาแล้ว2 ครั้ง รู้สึกชอบธรรมชาติบรรยากาศที่นั่นตัววัดจะมีคลองเล็กๆไหลผ่านเหมือนกับชนบททั่วไป แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ตกลงแกก็ตัดสินใจบวชที่วัดนั้นตามต้องการ เมื่อบวชได้2 วันแรกก็ค่อนข้างจะลำบากซะหน่อยเพราะว่าแกเป็นคนกรุงเทพไม่ชินกับการเดินเท้าเปล่าบนคันนา ในเวลาที่จะต้องไปบิณฑบาตในตอนเช้าก็เลยเดินกระย่องกระแย่ง ทำให้ลูกศิษย์วัดหัวเราะขบขันกัน ในจำนวนลูกศิษย์วัดนั้นมีลูกศิษย์โคงอยู่คนหนึ่งที่อายุของแกก็มากแล้วแต่ก็ยังมาเป็นลูกศิษย์กับเขาอีก แกชื่อตาสี ตาสีอายุอานามน่าจะประมาณสัก50 กว่า เด็กวัดคนอื่นบอกว่าตาสีมาอยู่ที่วัดนี่นานหลายปีแล้ว นอกจากจะปรนนิบัติหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแล้วตาสียังมีหน้าที่ดูแลเป็นธุรการประจำวัด ยามว่างเมื่อไรตาสีเป็นออกไปก้มก้มเงยเงยอยู่แถวริมน้ำที่ติดกับหลังวัด บริเวณนั้นจะมีกอต้นหญ้าป่ารกชัดถัดเลยไปหน่อยก็จะเป็นทุ่งนา ด้วยความสงสัย คุณสุนทรก็ลองถามเจ้าจิตเด็กวัดคนหนึ่งว่าตาสีแกชอบไปทำอะไรแถวแถวนั้น คำตอบที่ได้ก็คือ ตาสีแกจะไปจับปลาไหลฮะแกจะวางเบ็ดตกปลาไหลของแกคราวละมากๆและด้วยความชำนาญที่แกสะสมมานานตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แกก็ จะสามารถจับได้คราวละมากๆทั้งเอาไปขายแล้วก็เอามากิน ตาสีนี่ชอบแอบซื้อเหล้าขาวมากินแถวหลังวัดบ่อยๆตอนเย็น ปลาไหลที่เหลือจากขาย แกก็จะเอามาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าครับ อ่ะแล้วหลวงพ่อไม่รู้เหรอรู้ครับเคยเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนหลายครั้ง แกก็รับปากพอเผลอแกก็เอาอีกฮะ หลังจากที่คุณสุนทรบวชได้5 วันเย็นวันนั้น ท่านก็เห็นตาสีเดินย่องไปตรงหลังวัดด้วยความอยากรู้ก็เลยเดินตามไปดู ตาสีแกคงยังไม่ทันเห็น พระสุนทร แกเดินย่องไปถึงพงหญ้าริมน้ำตรงนั้นพื้นดินค่อนข้างเฉอะแฉะ พระสุนทรไม่กล้าตามไปก็เลยยืนดูห่างๆตาสีก็ก้มๆเงยๆสักพักแกก็สาวเชือกที่คล้ายเบ็ดตกปลาแต่ว่าเส้นด้ายใหญ่กว่าขึ้นมาจากรูของดินซึ่งมีขนาดกว้างประมาณ 5-6 นิ้วเห็นจะได้ พอแกดึงขึ้นมา สิ่งที่พระสุนทรเห็นก็คือปลาไหลตัวเขื่องที่ปากมันติดกับตะขอเบ็ดดิ้นไปก็ดิ้นมานะ พระสุนทรก็ตะโกนบอกทำอะไรตาสี ที่ตะโกนไปก็หวังจะหยอกตาสีถึงก็ตกใจปล่อยปลาไหลลงพื้นทันทีเสร็จแล้วก็หันหน้ามาโอ้หลวงพี่นี่เอง ตกใจหมดเลยแกเดินโงกเงกเข้ามาหาพร้อมทั้งกระซิบกระซาบหันซ้ายหันขวา หลวงพี่อย่าบอกหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมโดนด่าตายเลย กลัวโดนด่าจะไม่กลัวบาปเหรอ อู้บาปมันยังมาไม่ถึงหรอกครับแต่เสียงด่าหลวงพ่อมาเร็วกว่า พระสุนทรก็เลยลองถามแกว่าชอบนักเหรอทำมานานแล้วใช่ไหม แกก็บอกว่าทำมาตั้งแต่หนุ่มมานั่นแหละจนมีความชำนาญคนแถวเนี้ยรับรองจับปลาไหลสู้แกไม่ได้ แกมีวิธีของแกที่ไม่เหมือนใคร โดยที่แกจะสังเกตจากการเดินย่ำลงไปที่พื้นถ้าตรงไหนร่วนซุยเมื่อทำการขุดลงไปก็จะพบโพรงซึ่งมีน้ำเอ่อขัง แกก็จะนำเอาเบ็ดที่มีปลาตัวเล็กๆหย่อนลงไป แกจะวางทิ้งไว้หลายโพรงด้วยกันพอทิ้งไว้สักระยะก็จะย้อนมาเอาเบ็ดขึ้นแล้วแกก็จะประสบความสำเร็จตามที่แกเห็นทุกครั้ง แกก็หยิบข้องของแกที่เตรียมมาให้พระสุนทรดูปรากฏว่าในนั้นมีปลาไหลอยู่ไม่ต่ำกว่า 3-4 ตัวแต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้น วันนี้ฤกษ์ไม่ดีหลวงพี่มาเจอแล้วเอาผมเอาแค่นี้แหละ ได้พอค่าเหล้าก็พอ เมื่อครบกำหนด พระสุนทรก็สึกออกมาทำงานตามปกติจน1 ปีให้หลัง คุณสุนทรก็ชวนคุณแม่ไปเยี่ยมหลวงพ่อที่วัดที่เคยบวชทั้งตกใจและแปลกใจพบตาสีแกกลายเป็นคนพิการ ขาข้างขวากุดจากข้อเท้าลงไปเวลาเดินต้องใช้ไม้ค้ำยัน หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าตาสีแกแอบไปจับปลาไหลหลังวัดเหมือนเช่นเคย เผอิญวันนั้นพื้นดินริมน้ำน่ะเฉอะแฉะมากเพราะว่าฝนตกมากตอนเช้า ตาสีลื่นไหลจนขาถลายลงไปในโพรงที่แกวางเบ็ดตกปลาเอาไว้ปรากฏว่าโดนตะขอเบ็ดเกี่ยวเป็นแผลลึกเลือดออก ตาสีคงจะล้างแผลใส่ยาไม่สะอาดนานไปก็กลายเป็นแผลเรื้อรังนอนเจ็บปวดร้องครวญคราง หลวงพ่อให้คนพาไปหาหมอรักษาอยู่นานแต่ก็ไม่หายเพราะติดเชื้อ ในที่สุดก็ต้องตัดเท้าทิ้งเพราะมันเน่า และทุกวันนี้หมอยังให้ไปตรวจดูแผลอยู่เสมอเพราะกลัวมันจะติดเชื้ออีก วันนั้นก่อนที่คุณสุนทรจะลากลับก็ยื่นเงินให้ตาสีที่นั่งหน้าซีดอยู่ที่บันไดกุฏิหลวงพ่อให้ไป200พร้อมกับพูดว่าอ้าวตาสี เอาเก็บไว้เป็นค่ารถไปหาหมอนะ และเนี่ยรู้แล้วหรือยังว่า บาปมันมาถึงก่อนหลวงพ่อจะด่านะ แกไม่ตอบได้แต่ยิ้มแย่ๆก่อนที่จะรับเงินแล้วก็เดินกระย่องกระแย่งหายไปหลังกุฏิหลวงพ่ออย่างคนที่น่าจะสำนึกผิดได้แล้วครับ เรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสุนทรนั่นแหละเป็นคนเล่าให้ฟัง แกบอกว่า อาทิตย์ก่อนนั้นน่ะ แกไปเยี่ยมญาติมีศักดิ์เป็นอา ชื่ออาก้อน อาก้อนนี่ล้มป่วยมาเป็นเดือนแล้ว ถึงแม้จะยังไม่ร้ายแรงถึงชีวิต แต่ว่าคุณสุนทรก็รู้ว่าท่านทรมานมาก ไม่ได้ติดต่อไปมาหาสู่กันหลายปี เพราะว่าคุณสุนทรเนี่ยเดินทางไปทำธุรกิจทางภาคเหนือ นานๆจะแวะมาเยี่ยมบ้านสักที บ้านของอาก้อนเนี่ยอยู่ที่ชะอำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อากาศที่นั่นสดชื่นดีมากเพราะว่าติดทะเล ครอบครัวของอาก้อนก็เลยมีวิถีชีวิตและก็การหากินเกี่ยวกับทะเลนั่นก็คือออกเรือจับปลา เมื่อตอนยังเด็กเวลาปิดเทอม คุณสุนทรก็มักจะไปพักบ้านอาก้อนเสมอเพื่อเล่นน้ำทะเล แม้กระทั่งโตเป็นหนุ่มก็ยังมักจะพาเพื่อนๆไปพักผ่อนอยู่เป็นประจำเลยบ้านอาก้อนไปไม่มากนักจะเป็นป่าชายเลนซึ่งเต็มไปด้วยต้นแสม ที่นั่นจะเป็นแหล่งรายได้ของแกอีกอย่างนอกเหนือจากการจับปลานั่นก็คือการจับปูแสมซึ่งเป็นปูตัวเล็กๆเอามาดองเกลือทำเป็นปูเค็ม รายได้ส่วนตัวของอาก้อนตรงนี้ไม่เบาทีเดียว ลูกค้าของแกก็มีมากพอสมควรเนื่องจากแกมีความพิถีพิถันในขั้นตอนการผลิต คุณสุนทรก็เลยไปขลุกที่บ้านแกบ่อยๆได้รู้เห็นวิธีการทำปูดองเกลือของแกจนจำได้ อาก้อนจะนำปูคราวละมากๆที่แกจับมาได้นำมาแช่ใส่ถังใบใหญ่ซึ่งใส่น้ำจืด เพื่อให้ปูมันคายดินโคลนแล้วก็อาหารที่มันกินเข้าไปนั่นก็คือใบต้นแสม ระหว่างที่ปูถูกแช่ในน้ำจืดนี่อาก้อนจะนำเกลือเม็ดซึ่งก็มีจำนวนมากมาต้มในภาชนะ จนเกลือละลายเป็นน้ำจนหมดแล้วทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นก็เทน้ำจืดที่แช่ปูออกจนหมด ล้างปูด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เทน้ำทิ้ง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำน้ำเกลือที่เค็มจัดเค็มยิ่งกว่าน้ำทะเลหลายเท่า มาเทลงในถังปูซึ่งยังมีชีวิตอยู่เพื่อจะทำการดองสดๆปูเมื่อโดนน้ำเกลือเข้าก็ออกอาการเจ็บแสบโดยเฉพาะลูกในตาทั้งสองของมันซึ่งน้ำเกลือได้กัดเยื่อหุ้มตาของมันจนต้องยกก้ามของมันขึ้นมาเช็ดปัดไปมาที่ลูกตา เมื่อทนเจ็บแสบไม่ไหวพวกมันก็ตาย ซึ่งเป็นการตายอย่างทรมาน น้ำเกลือจะซึมเข้าทุกส่วนของร่างกายทำให้ปูนั้นสดแล้วก็เก็บไว้ได้นาน อาก้อนดองปูขายตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แต่ว่าปัจจุบันแกเลิกทำแล้วเพราะสังขารไม่อำนวย ลูกหลานคนไหนก็ไม่สืบทอดวิชาของแกเลยสักคนหนึ่ง คุณสุนทรไปถึงบ้านอาก้อนตอนเย็นมากแล้วรู้สึกตกใจอย่างมากเลยที่เห็นสภาพของอาก้อน ที่นอนอยู่บนเตียงน่ะ ตอนนั้นแกกำลังหลับอยู่ จากชาวเลที่มีร่างกายบึกบึนเดี๋ยวนี้กลับสู้ผอมผิวหนังเป็นแผลถลอก บางทีก็ตกสะเก็ดเกือบทั้งตัว อะไรไม่ว่าดวงตาของอาก้อนโปนถลนออกมาทั้งสองข้างจนเปลือกตาปิดไม่สนิททั้งๆที่กำลังหลับ ที่ตรงคอนี่โป่งพองคล้ายๆคนเป็นคอหอยพอกทั้งๆที่เป็นชาวเล คลุกคลีกับอาหารทะเลไม่น่าที่จะเป็นโรคคอหอยพอกได้ อาจุซึ่งเป็นภรรยาของอาก้อน เล่าถึงอาการของแกให้คุณสุนทรฟัง อาจุบอกว่าอาก้อนเนี่ยเริ่มมีอาการมือสั่นใจสั่นปวดที่กระบอกตาเมื่อปลายปีที่แล้ว ลูกหลานจะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไปหาซื้อยาต้มยาหม้อมาทำกินเอง ทำท่าจะดีขึ้นมาบ้างแต่ไม่นานก็เป็นอีก คราวนี้เจ็บคอเสียงแห้งเป็นลมเวียนหัวหนักขึ้น ลูกในตาก็เริ่มเจ็บแสบโปนขึ้นทีละน้อย คราวนี้ลูกชายบังคับพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตรวจอาการจึงทราบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ โรคนี้จะทำให้ตาโปนถลนคอจะบวมพองขึ้นรักษายาก เนื่องจากปล่อยให้เป็นมานาน ใช้ได้แค่วิธีกินยาคอยควบคุมไม่ให้มันเติบโตเร็วเท่านั้นเอง อาจุบอกว่าอาก้อนน่ะทรมานมากจะกรอกตาไปมาก็ลำบากเพราะน้ำตาแห้ง อะไรไม่ว่าจู่ๆตามผิวหนังก็เริ่มเป็นผื่นคัน จนอาก้อนต้องเกาจนเนื้อตัวถลอกปอกเปิกไปหมดตอนแรกก็นึกว่าแพ้ยาไปให้หมอตรวจก็ไม่ใช่ หมอสันนิษฐานว่าเป็นโรคผิวหนังก็ให้ยามาทา พอที่ตรงนั้นทุเลาตรงใหม่ก็คันยุบยิบขึ้นมาอีก คืนนั้นคุณสุนทรค้างอยู่ที่บ้านอาก้อนแล้วได้พูดคุยกับแก อาก้อนน่ะดีใจมากที่พบคุณสุนทรก็คุยกันไม่ค่อยได้มากครับเพราะว่าเสียงแกแหบเหนื่อย อะไรไม่ว่าทั้งภรรยาและลูกหลานต้องคอยจับมือแกอยู่ตลอด เนื่องจากอาก้อนจะยกมือขึ้นมาจับลูกตาที่โปนถลนของแกอยู่เสมอ แกบอกว่ามันคันมันแสบอยากจะเกาที่ลูกตาเหลือเกิน พอห้ามโดนลูกตาก็หันมาเกาตามแขนตามขาแทน อาจุภรรยาของแกต้องใช้ยาหยอดตาคอยหยอดให้ชุ่มชื้นเพื่อการหล่อลื่นในขณะที่กรอกตาไปมาอยู่เสมอ และตามตัวก็ต้องเอายาที่เป็นครีมมาทาให้อยู่เสมอเช่นเดียวกัน ลำบากทั้งคนป่วยทั้งญาติ คุณสุนทรก็นึกถึงอดีตของอาก้อนขึ้นมาทันที ที่ได้เห็นได้รู้เรื่องราวปัจจุบันของแก คุณสุนทรบอกว่ามันเป็นการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ ซึ่งไม่ต้องรอให้ตกนรกหรือว่าไปใช้ในชาติหน้า มันเป็นผลของการกระทำซึ่งเป็นเหตุ เงินทองที่หาและสะสมไว้ตั้งแต่หนุ่มสาวหวังจะมาสร้างความสุขในบั้นปลายชีวิต กลับไม่เป็นอย่างนั้นกลับต้องมาหมดไปกับค่ารักษาพยาบาล เหมือนทำมาแล้วนี่มันสูญเปล่าไปหมดเลย คืนนั้นกว่าคุณสุนทรจะข่มตาให้หลับก็ดึกพอสมควร ตื่นเช้าจำเป็นต้องรีบขับรถกลับกรุงเทพเพื่อทำธุระที่ค้างคาอยู่ แต่แกก็รับปากกับป้าก้อนและครอบครัวของแกว่าจะกลับมาเยี่ยมอีก โดยที่ไม่ลืมที่จะมอบเงินไว้ให้อาจุจำนวนหนึ่ง ไม่ใช่ให้เอาไว้ใช้ แต่ให้แกนำไปทำบุญแทนอาก้อนด้วย อยากจะให้แกดีขึ้นแม้ไม่มีทางจะหายขาดก็ตามครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ